อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม เช้านี้ที่นครพนมนะครับ ตื่นเช้ามานั่งเฝ้าเตาไฟ จีข้าวจี่ครับผม นี่ครับ วิถีบ้านๆนะครับ นี่ครับข้าวจี่ ก็หลังจากที่ตื่นมาก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะครับ พอนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็เลย ข้าวเย็นนะครับ ที่เรากินไปหมดเมื่อวานนะครับ ก็มาจี่ไว้ จี่ไว้ปั้นกินตอนเช้านะครับ ภาษาบ้านไต่สัญญาเรียกว่าปั้นข้าวนะครับ โอ้โห ไฟร้อนมาก อากาศก็กำลังดีนะครับ ไม่หนาวมาก แต่ว่าก็ต้องก่อไฟนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับ หมาแมวนะครับ ปีใหม่ คนสวยหรือดีดี้นะครับ เขาก็จะมาผิงไฟนะครับ เมื่อกี้ก็มาผิงไฟกับไต่สัญญาแล้วแหละ แต่คราวนี้ไต่สัญญาเกลี่ยถ่านออกมาสะเก็ดไฟปะทุ ปีใหม่กับคนสวยก็เลยกลัวก็เลยวิ่งออกไปครับ โอ้ไฟแรง สุดยอด ตื่นเช้า นั่งเฝ้าเตาไฟ จี่ข้าวจี่ครับ ก็เดี๋ยวพอสักพักก็จะเตรียมของนะครับ แล้วก็ไปขายของครับผมโอ้โห ไฟร้อนแรง นี่แหละครับ วิถีบ้านๆครับผมข้าวจี่เราจะวางไว้บนถ่านเลยนะครับ เราก็จะคอยพลิกกลับด้านเรื่อยๆครับผม ไม่มีแจ่วบองนะครับ ถ้ามีแจ่วบองนะครับ ยัดไส้ข้าวจี่ โอ้โห หอมมากครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่านะครับ ไต่สัญญาตื่นมาตั้งแต่ตีสามกว่านะครับ ชินแล้วครับ ตีสองตีสาม ถ้าไต่สัญญาไม่ขายผลไม้ ตีสองกว่าก็ตื่นทุกวัน แต่คราวนี้พอขายผลไม้บางวันก็ตีสามกว่า ตีสี่ประมาณนี้ครับผมเนี่ยเราต้องคอยพลิกกลับเรื่อยๆนะครับ เช้าๆได้บรรยากาศนะครับ เสียงไก่ขันยามเช้านะครับ อยู่บ้านเราแบบนี้นะครับ พอเช้ามาก็เสียงนกนะครับ นกร้องจิ๊บจับจิ๊บจับกัน โอ้โห เป็นบรรยากาศที่แบบ รู้สึกดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เช้ามืดไก่ขันสว่างมาเสียงนกร้องนะครับ นี่แหละครับ วิถีบ้านๆครับผม